ก็ให้ไปตู้
หาก็กินข้าววังเก้าโมง สิบโมงหาอาหารเที่ยงต่อ
นั่งคล้องลุงมอน
นะลงย่างน้ำลุงนะลูก
ไปนอนเลย
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง นะลงย่างปลามันก็สิไปแล้วนี่เนาะ คือว่าปลาเต็ม
เออน้ำ
มันมีได้ลูกกี้ยามมื้อเช้านะมันบ่อนต้มเต็มต้มเต็มเออเบิ่งนู้น
คือว่าน้ำยังมีอยู่เลย ตัวแห้ง
ปูมันก็สิอยู่ทางสลามพุ่นเนี่ย ฮะ
จักแต่ว่าจะอ้อม ทุกอย่างนะครับมีแต่ประมาณอาบ
อัดเมียนเนี่ยย่านหนูกัดเลย
ยังงูเปล่ายังบ่ได้มาอาบ
มื้ออื่นนั่นลุงมันว่าสิลงไปจูบปลากิน น้องหน้าประคำนะเฮ้ย
โอ้ จูบไปแล้วอยากจูบแต่มันบ่เฮิงน้องน้ำบ่ได้หลาย
ออกมาช้อน อย่าเอาหลายหลาย
ไปพี่ไป
จนมันสิเทลงเบิด
บ่ได้เทหมดได้ยังสิไปว่านน้องนอกไปเอาไปน้องนอก
ไปบ้านทางหมองลุงเทนบ้านพุ่นเด้อเฮ้ย
ไหน
มันจังหลาย
ไปย่างไปน้ำลุงนะ
มันแม่นติหัวอาหารนี่นะ
แม่แม่
ไปมาย่างน้ำลุงนะลูก
น้ำปลานี่
ไปไปมา
มาไหมไหม
มันบ่ได้ ละบ้านนา
บางอย่างบ่ได้มี
แม่มีร้าน แม่มีไม่กินกิน
โดย
บ้านนา
ว่ามาว่านี่มันยังไม่อยู่กลางสิ
ใช่
ว่านี่
โอ้ยไปมาลุงเทนบ้านอันนั้นน่ะบักละลายหนึ่ง
มันก็ได้โหลดลงเอาเฮแล้ว
โอ้ยเจ้าคือบ่ใส่สะได เอาวานนี่ก็วานรถ
มามา
มันบ่ได้อีวานนี่บ่เห็นบ่แต่ละเทื่อ อย่าไปลูกอย่าไป
เอามา หัน นี่นะ
บ่ได้
อาหาร อย่าไปใกล้ลุงลูกอยู่นี่นะ
โอ้ยกบ กบลายดู
ให้น้องมาทำกดต้นลงเป็นซีบ
มันมาโฮมเลย
เห็นบ่ปีน่ะตึก
มันนานมาเถอะ
ไหนมันบ่คืออยู่กลางอยู่กลาง
ผมเคยว่านแต่อยู่พุ่นเนาะ
อืม อย่าไปบ่เชื่อคอย
เคยว่านอาหารแต่อยู่พุ่น
อืมแล้วแตกนี้ จึงได้โตก็ได้ลงอยู่แล้ว บ่ได้แล้วหวานหัวอาหารอยู่นี่เนี่ย
โอ้มีหกปรากฏใหญ่
ไปกดก็เขามากินเลย
เออเมื่อกี้นี่เด้
ถือเฮียซื้อเลยนี่ เอาใช้โทรศัพท์ละมา
ป่าบริพอสิบโต
<laughs>
ไปบ้านผู้ที่จะไป มันน้องปลามันอยู่พุ่นไปไปบ้านรถ
ไปละ ย่างไปน้ำลุง
มันกินรถอันนี้บ่แล้วจะไปเอาไม้อาหารกัน มามา
โอ้ปนหามเรา โอ้ปน
จุงเมียนในเด้อได้ไปเอาใหม่ได้
อ๋อเองครับ หรือว่าปลามันน้อยบ่จ๊ะมันโลดเมื่อ เฮมันใหญ่เกิน
ใครแต่ว่าเขาก็กินข้าวเช้า ประมาณเที่ยง
กับผู้ยังบ่ได้กินผู้กินแต่เช้าก็เฮาได้แบบลุงแขกก็เด้ก็ไม่
ไปนะ
อ่า
ใหญ่นั่นเด้
ใจหมด
มียังกระปั้นก่อนนะเคยเห็นกินแล้ว
ปะโจ
ว่าสิไปตึกแฮ มาจำไม่ใหญ่ปลาตะเพียนเออคืออยู่เพิ่นว่า แซ่บอยู่ได้เพิ่นว่า
อืมอืม ลองไอ้ไป
โอ้ได้จะโตลง
โต
<laughs> หาโตหากับอิ่มคนหนึ่ง คนสิบกว่าคน
ให้ตึกบัดเดียวก็ไปแล้ว
ไปแล้ว
มันน้ำลึก
โอ้
โอ้ยออกกาย
เห็น
โอ
โผดเลย
นั่นดีเลย้
ยพี่มันมาพี่โพดเนาะแฮมันโตอยู่พูน
อืม น้อยน้อยไปชิ้นสิแล้วนี่ละ ชิ้นแล้วนี่ละ
ว้า
ติดใจหมดแล้ว
แกด้วยกินจะหลด
หายลุงกี้โดดน้ำบ่
หนูกินหนาวหนูเย หนูจี หนูจีไปตัดลา
หืม
หนูจีไปตัดลา
ลุงกี้ลุงกี้ไปใส่
อุ้ยไปตัดลา
ไปตลาด
ว้าตัวหนักเทมันเต็มบ่จัก
นักเฮ้ยป้อนขึ้นมาให้ลุงตี
เดี๋ยวขึ้นพี่ก็ได้
มาป้อนนั่นหูจอมันมาให้ลุง
หนัก
ใช่ปะ
ได้อยู่
ใจเลย
ยังบ่ได้คืนมันหนัก
หัวซักเลยหน่อยนั่งลง
หนักอะไรรอเด้
เย้
นั่งลง
แต่ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้ปลาหรือบ่
ป้าป้ามาจิมพา นี่
เจ้านักลูกแฮบ่จัก
โอ้เห็นแล้วตัวหนึง
ตม
ป้า
หนักกี่ตม
ไม่
เออเอาเลย
โอ้จิมไป
โอ้ยหลุด
ไป
เฮใหญ่โพด ปลาหลุดออกเซลๆโอ้ปลานวลจันทร์เอารถ
เนี่ย อุ้ย อุ้ยเห็นปลาเนี่ย
เนาะ
เอามาเอาเบิดนั่นแหละมันถือไปยังก็ได้
ทำไมอยู่
มันหลุดลุงเอ้ย เฮใหญ่โพด
โอ้ยใจจะไปตีแฮ
เอาเมื่อกี้ไอ้ตัวซ้ำนี่นะออกได้นี่นะตัวซ้ำนี่นะออก
เฮ้ยหลุดออกพุดปัดพุดปัดเออ เออออกเอง
อืม
มาไม่กิน
มันหลุดโอ้หลุด
นี่ได้ให้ปู่ซานห่างพูด
เหมือนปลาเลี้ยงเอาใช้เอาตัวใหญ่เลย
เย้
หลุดเลยหลุดออกพุดปัดพุดปัดเลย
ว้าวปลาใหญ่
ถูกเอาออกง่ายๆเลยอันนี้ก็ได้
นี่ปลาใหญ่
นี่นี่ซ้ำนี่นะมันหลุดหมด
อืม
มันรุด
มันบ่คือปลากันนะ มันบ่คือปลานิลเด้ปลานิลมันกะมันขี้มัน โอ้ยหลุดเลย
ไปบ้านตัวน้อยก่อนเอาน้องหน่อยก่อน
ตัวใหญ่หมดตัวใหญ่หมด
อ่าใช่ มีแต่ปัญหาให้บ่นี่มันยังออกเองเลย
อืม
อืม นี่แบบใหญ่เลย
มามาคาเรา
ตกเลยลูกตกเลย
เอาสัตว์
โอ้ตึกเอาให้มันพอก่อนพูด
มันเอาอีกบ่นี่
เอารถลุงเลย
เอาลูก
เอาไปโทษปลานิล
เรียกหลุดปนเขาเข้ามา
บิน
อ้าเผาเลยเฮ้ย
ตัวเป็นเขา
คาย
กินหมดแล้วเรา
ได้จากตัวโอ้ย แม่มันใหญ่ แม่มันห่าง
หามึงเลยนะ
มันหนักก็อยู่ดี
ตกเลยลูก
มันน้ำเลิก
แม่ไปกินดิ
เดี๋ยวจะเรากลับมา ถ่ายนี่แล้ว
คือว่าแล้วตึกเอาตัวมันจะใหญ่มั้ย
ได้บ่เฮ้ยไปบ่ตำ ตำนี่ไป
ปลาใหญ่พูด
มันมาตึกตัก
ลูก
มันได้กบใหญ่มาก
ตึกตักคุก
ตัวไหน
กบก็มีปลาก็มี
กบก็มีปลาก็มีกบกับซอง
เจ๊เฮ้ยกบ
นี่เห็นบ่กบนี่
เนี่ยนี่นี่
เอ
กบซองกูได้
อ
กบซอกโต
ปลาตัวบักใหญ่เนาะ
เบิ้งปลดปลา
ว่าคันตึกแคมแคมมันนั้น
ของมันอยู่ทางนั้นเนาะ
เออ
ปลดปลดปลานี่ออกก่อน
ออกไปอยู่
อุ้ยกบ
ปลาในออกก่อน
ในคำบ่ มันจะบ่เป็นพันในคำซะเนาะ เนี่ยบัดปลาในคำคือออกยากแท้
อย่างนี้มันบ่แม่นปลาเขาจากได้ อันนี้มันก็นี่ตัวใหญ่ๆนี่ยังรุดเลย
เนี่ยเบิ่งแน่นี่
ยังรอด
ตกหน่อย
เบิ่งในปลากบนั่นอย่าไปนี่
เบิ่งกบน้ำลุงนี่
ไปกินนะจบ
บ่สนเลยมัน
กิน
เออไปแล้วก่อนพ่อยังสิไปตึกอีกสนนะ มันมักอยู่แถวน้ำเลิกแต่ว่าเฮมันห่าง
เอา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  ไม่ได้มี
เฮ้ยประมาณสองโหลดเบิดบ่เขานะฮะ
เฮ้ย
จังว่า เขาก็เอาเต็มที่บ่เห็นบอกเขาเอาจน
นั่นแหละจนว่าโหลดจีน
เขาเอาเต็มระบบขนาดเลยบอกกันไม่ใหญ่ป้านะเขายังกล้าขึ้นนะไม่ใหญ่เนาะ
พากันขึ้นสาม
เออเขาบ่ย่านนะพี่ว่ะ
อากิน
อ้าว
นะพ่อ
อุ้ยอุ้ย
มันก็ได้
แว่นโล
เอาอีกบาทหนึ่งจังออกไปตึกเอาปลานิล
มันบาดินตน น้ำบ้านโด
โดย
ฮะน้ำดาบาลินโดน้ำ
โอ้ย กัดหามมันโลด
ย่านก็อยู่ซื่อ
กบดิ
เป็นบอกกบนะมัน
มันกบ
พอดีพอป่นสองตัวก็เนาะ
บาบนจุด
ต้มจำเจียว
แม่ก็ได้กินหมด
ตัวมัน มันก็ของมันมีเนาะ
มันบ่พอได้นี่ พ่อว่าบัดเนี่ย
เอายุปลานิลค่ะ
พอแล้ว
ปลานี่นะพ่อแล้ว
ปนี้มันมีที่ทอดอยู่เอาไปไง
อันบ่เอาเลยพ่อ
ต้มบ่บัดนี้
มีแต่กินน้อย
บ่
มีแต่คันเอาไปมีแต่ทอดได้ปลานิล
จะ เราจะทอด
แต่มันกินบ่ได้แล้วมันตัวน้อย
อือฮึ ถูก เอาลุงกี้ ใช้บ่ทันเอาขี่ออกบ่นี่นะเฮ้ย
งางางโกงมาให้ลุงก่อน
ไปยัง ฮะ
เนาะ
สบายดี
ฮะ ออนไปเอาแม่ถ่ายคลิปก่อนนี่
อย่ามาหรอกวะ
คุณป้าอย่าลืมคนเห็ดกินได้นี่
เรื่องของคนไม่ควรนะ
เออลุงกี้ก็หาร้อยเฮ้ยหลายก็หาร้อย พอดา
ไปส่งมันก็ไปส่งคนเลย
ใช่ร้อยท่าเนี่ย
นี่เขาลืม โอ้พี่ ได้อยู่ประมาณอีกสองรถ
วัน
เขาขึ้นมาแล้วรถหนึ่งได้
บ่มันยังเหลือแต่ชุ่มเข่าได้บาทนี่ให้ยาวนะ
พวกหญ้าเบิดแล้วบ่
เออ ยา ชื่อๆยังเหลือแต่ชุ่มเข่า
อันเมื่อวานนี่ก็มัดบอโตเกียวเมื่อวาน
มัดเบิด
มัดบ่บ่ได้มัดวานนี่ลุงเพราะว่าฝนตกเด้เฮาก็มัดแต่รอบมันนำมัด
พอมันแห้ง ตัวเกี่ยวว่านนี่นั่น
โตเกียววานนี้
ก็มัดเบิดมานี่นั่น
เออมื้อนี้มัดหมดทงเลย
อืม
แต่ว่าบ่เหลือจักให้เลยนะ มัดหมดเลย
ใช่ เออสินไปใส่ ให้ลุงกี้เฮ็ด
ไปใส่
<laughs> ไปก้นเขาแล้วยันบ่ทันเขาปั่นเขาเขาปั่นเขาแล้วนี่
โอ้ยมันบริไอ้นั่นดอก
<laughs>
เอาก็ลายซะ
เอาเขาบ่หลายปานใด
ประมาณ ห่วยสาวสามสิบสอบ
เออบ่
ประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ
ประมาณนั้นแล้วบ่ฮอดชั่วโมง
บ่ฮอดดอกเลยเนาะ
ภายในชั่วโมงก็ลุกเลย
มืดมากเลยเนาะ
ไป เดี๋ยวสิ